มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปส่องคฤหาสน์หรูมีมูลค่าถึง สองร้อย ล้านบาท ที่คาดกันว่าเป็นคฤหาสน์ของนักธุรกิจ และอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย คนที่ ยี่สิบสาม อย่างคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองค่ะ ทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เคยพาไปดูโครงการ เอมิเรตฮิลล์ อยู่ที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เป็นบ้านพักของคุณทักษิณชินวัตร และก็คาดว่าเป็นที่พักของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และยังมีอีกที่หนึ่งที่คาดหมายว่าเป็นที่พักของเธอ ซึ่งสถานที่นั้นอยู่ในเมืองเวบริดจ์ เขตเซเร ตอนใต้ของกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยห่างออกมาทางชานเมือง จากข้อมูลคุณทักษิณมีคฤหาสน์อยู่หลังหนึ่ง ในโครงการหรูที่ชื่อว่าเซนต์จอร์จฮิลล์บริเวณนั้นเป็นที่พักของเหล่ามหาเศรษฐี ศิลปินดารา รวมไปถึงบุคคลสำคัญมากมาย มีสนามเทนนิส และสนามกอล์ฟอีกด้วย แต่ภายในนั้นก็ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไป รายงานข่าวได้ระบุไว้ว่า คฤหาสน์ของคุณทักษิณอยู่บนถนนอีสต์โรด เป็นถนนรอบสนามเทนนิส โดยจากภาพถ่ายดาวเทียมบนถนนสายนี้มีบ้านอยู่ประมาณสิบกว่าหลังบ้านหลังที่มีเนื้อที่ประมาณสามไร่ มีขนาดสองชั้น ห้าห้องนอน มีห้องใต้หลังคาด้วย ราคาประเมินอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาท ไม่เพียงแค่นี้ ครอบครัวชินวัตรยังมีที่พักอีกหนึ่งแห่ง อยู่ใจกลางกรุงลอนดอนอาคารหรูแห่งนี้อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะไฮพาร์ค บริเวณนั้นมีห้างดังและร้านหรูๆอีกมากมาย ซึ่งอาคารหรูนี้อยู่บนถนนพาร์คเลน เจ้าของอาคารเป็นเพื่อนรักของคุณทักษิณ คือนายมูฮัมหมัดอัลฟาเยด มหาเศรษฐีชาวอียิปต์ เจ้าของห้างแฮร์รอดส์ และอดีตเจ้าของทีมสโมสรฟูแล่ม เอฟซี ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ